สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชาการงานอาชีพวันนี้คุณครูแตงจะมาสอนในเรื่องแต่งตัวกันเถอะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ นักเรียนเอามาใช้ได้เลยค่ะ เอามาเปิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ แต่งตัวกันเถอะ การแต่งกายด้วยตนเอง ถ้าเราแต่งกายได้เราก็จะได้รับคำชมนะคะ สามารถช่วยเหลือตนเอง แบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง นักเรียนต้องพยายาม แต่งกายด้วยตนเองนะคะ นักเรียนรู้จักเครื่องแต่งกายอะไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะ ก็จะมีชุดกระโปรง เสื้อกล้าม เสื้อเชิ้ต กางเกงขาสั้น กางเกงขายาว กระโปรง เข็มขัด ถุงเท้า รองเท้า รองเท้าก็จะมีหลายชนิดหลายแบบ ก็จะใช้แตกต่างกันออกไปนะคะ หลักการแต่งกายก่อนสวมเสื้อทุกครั้งเราควรสำรวจอะไรคะนักเรียน สำรวจความเรียบร้อย เรามีหลักการดูง่ายๆนะคะว่าก่อนออกจากบ้านเราต้องดูอะไรบ้าง 1 เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ต้องไม่มีรอยเปื้อนหรือชำรุด แล้วก็ตรวจสอบตะเข็บหรือรอยเย็บให้อยู่ด้านในเสมอ แล้วก็ดูตำแหน่งของเสื้อผ้าก่อนสวมใส่ทุกครั้ง ไม่ให้มีรอยเปื้อนหรือชำรุด นักเรียนดูว่าเสื้อของเรามีรอยขาด ตะเข็บขาดหรือเปล่า มีรอยด่างรอยดำ รอยเลอะรอยเลอะคราบต่างๆหรือเปล่า แล้วก็ตรวจสอบตะเข็บคือตะเข็บเสื้อต้องอยู่ด้านใน จะออกมาอยู่ด้านนอกได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าเป็นการแต่งกายที่ไม่เรียบร้อย ไม่สุภาพ แล้วก็ดูตำแหน่งของเสื้อผ้าอาจจะใส่ด้านหน้ากลับไปด้านหลัง ด้านหลังกลับมาด้านหน้า ฉะนั้นก่อนแต่งกาย เราต้องดูก่อนนะคะว่าเราสวมถูกต้องหรือเปล่า ขั้นตอนการแต่งกาย การแต่งกายต้องเริ่มสวมใส่จากเครื่องข้างในก่อนนะคะ แล้วก็มาข้างนอก เช่นใส่ชุดชั้นใน แล้วก็มาใส่เสื้อด้านนอก ขั้นตอนการแต่งกายเสื้อที่มีกระดุมและกางเกงมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่กางเกงชั้นใน ใส่กางเกงชั้นในเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เสื้อ และเราก็จะมาติดกระดุมให้ครบทุกเม็ด หลังจากที่ติดกระดุมครบทุกเม็ดแล้วนะคะ เราก็จะมาเอากางเกงใส่ในเสื้อ หรือเสื้อใส่ในกางเกงคะเด็กๆ เราก็จะเอากางเกงนะคะ เอามาใส่ในเสื้อค่ะ หลังจากที่ใส่ในเสื้อเสร็จแล้ว เราก็จะมาตรวจความเรียบร้อยว่ามันตึงมันเรียบหรือเปล่า และหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้า แล้วก็สำรวจความถูกต้องของการแต่งกายของเราว่าเราติดกระดุมครบหรือเปล่า ซิปเรารูดหรือยัง ถ้าทำเสร็จครบทุกขั้นตอนแล้ว ตรวจความเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถออกจากบ้านได้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการแต่งกายเสื้อที่ไม่มีกระดุมและกระโปรงนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่อะไรคะ กางเกงชั้นใน เสื้อชั้นใน ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ตามขั้นตอน ขั้นตอนการแต่งกายนี้เราจะดูนะคะ เสื้อที่แบบไม่มีกระดุมใช่ไหมคะ ด้านหน้าด้านหลังจะเหมือนกัน จะแตกต่างกันตรงที่คอเสื้อนะคะ ด้านหน้าก็จะต่ำลงมานิดนึง ด้านหลังก็จะสูงหน่อย ฉะนั้นเราก็ควรดูนะคะว่าเราสวมใส่ถูกทางหรือเปล่า เมื่อใส่เสร็จนะคะนักเรียน ตรวจดูความเรียบร้อย ใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้า แล้วก็ตรวจความเรียบร้อยสามารถออกจากบ้านได้ การแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและสถานที่นะคะ การแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศเพราะว่าประเทศไทยของเรามีอยู่ 3 ฤดูนะคะ มีฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน การแต่งกายในแต่ละฤดู ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ฤดูร้อน ควรสวมเสื้อผ้าที่เนื้อโปร่งบางสวมใส่สบาย สวมหมวกเพื่อป้องกันแดดนะคะ แล้วก็ฤดูฝน ควรแต่งกาย สวมเสื้อกันฝนและกางร่มนะคะ ทำไมถึงต้องกางร่มในฤดูฝน ทำไมไม่เดินตากฝน เพราะว่าการตากฝนอาจทำให้เราไม่สบาย ทำให้เราป่วย เป็นหวัด เป็นไข้ได้นะคะ เราต้องรักษาสุขภาพ แล้วก็อากาศหนาว อากาศหนาวต้องทำยังไงคะ อากาศหนาวเย็น อากาศที่มีแบบหนาวเย็นมากๆ เราก็ควรจะสวมเสื้อกันหนาวที่หนาๆ ใส่กางเกงขายาว เสื้อแขนยาว แล้วก็ถุงเท้า ผ้าพันคอ แล้วก็ใส่หมวก เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้อบอุ่น เพื่อป้องกันร่างกายของเราให้อบอุ่นอยู่เสมอ ไม่ให้มีอาการเจ็บป่วย อาการที่เจ็บป่วยในฤดูหนาวก็จะมีอาการอะไรบ้างคะนักเรียน ที่ส่วนมากเด็กๆจะป่วยก็จะมีน้ำมูกไหล ไอ จาม เป็นไข้ เพราะว่าอุณหภูมิเย็นเกินไปก็จะทำให้ร่างกายของเราเกิดอาการเจ็บป่วยได้นะคะ ฉะนั้นการแต่งกายในแต่ละฤดู เราก็ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับในฤดูและสภาพอากาศนั้นๆนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแตงจะมีการทดสอบท้ายบท ในเรื่องแต่งตัวกันเถอะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะคะ ค่อยๆทำข้อสอบนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูแตงขอจบ การสอนเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ